ข้อคิดหนุนใจ
สิ่งเดียว ซอรินเคิร์ฟการ์ด นักปรัชญาคนหนึ่งเขียนหนังสือชื่อว่า หัวใจอันบริสุทธิ์คือการมีความมุ่งมั่นเพียงเรื่องเดียว เขาอธิบายว่า จิตใจที่บริสุทธิ์คือใจที่จดจ่อในสิ่งเดียว อาจารย์เปาโลเป็นผู้ที่มีความจดจ่ออย่างสูงเพียงเรื่องเดียว นั่นคือท่านอยากจะรู้จักพระเยซูคริสต์ อาจารย์เปาโลอยากจะรู้จักพระองค์ในทุกเรื่อง ทั้งในจุดสูงสุดและต่ำสุดของพระองค์ อาจารย์เปาโลไม่เคยกล่าวว่าท่านทำสำเร็จอย่างที่ต้องการแล้ว แต่ท่านมีความตั้งใจและจดจ่อกับสิ่งที่ท่านต้องการทำแน่นอน เรียกได้ว่าท่านเป็นคนประเภทมิติเดียวคนแรกเลยก็ว่าได้ คำว่าสิ่งเดียวมีความหมายอะไรกับเราหรือไม่ เมื่อพระเยซูพูดกับผู้ปกครองหนุ่มที่มีฐานะร่ำรวยคนหนึ่ง พระองค์ทรงตรัสกับเขาว่า สิ่งหนึ่งที่ท่านขาด เมื่อพระองค์ทรงตรัสปรามมาธาที่มีท่าทีขมขื่นต่อมารีน้องสาว พระองค์ตรัสว่า สิ่งหนึ่งที่เจ้าขาด ชายตาบอดที่พระเยซูคริสต์ทรงรักษาให้หาย ถูกฟาริสีรุมถามมากมาย แต่เขาก็ตอบเพียงว่า สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าทราบ อาจารย์เปาโลเองก็พูดว่า ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง อาจารย์เปาโลไม่ได้มองย้อนกลับไปข้างหลัง แต่โน้มตัวไปข้างหน้า เพื่อไปสู่สิ่งหนึ่ง นั่นก็คือการรู้จักพระคริสต์และดำเนินชีวิตอย่างที่พระองค์ทรงปรารถนาจะให้ท่านเป็น เราเคยดูการแข่งขันวิ่งหรือเปล่า เมื่อผู้วิ่งใกล้จะถึงเส้นชัย ผู้วิ่งจะโน้มตัวไปข้างหน้า และพยายามจะยืดตัวไปแตะที่เส้นชัย ผู้วิ่งไม่ได้มองย้อนกลับไปดูว่ามีใครวิ่งตามมาหรือเปล่า ผู้วิ่งไม่ได้มองที่จอแสดงคะแนน เพื่อดูว่าตัวเองทำเวลาได้ดีแค่ไหน หรือผู้วิ่งไม่ได้ก้มมองพื้น เพื่อดูว่าตัวเองวิ่งถูกวิธีหรือไม่ แต่ผู้วิ่งได้แต่วิ่งไปข้างหน้า และมีเป้าหมายอยู่เพียงอย่างเดียว นั่นก็คือเพื่อชัยชนะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นทั้งจุดเริ่มต้นและหลักชัยของความเชื่อของเรา พระองค์ทรงเป็นผู้ส่งสัญญาณให้เราเริ่มต้น และพระองค์ก็ยืนอยู่ข้างหลังเส้นชัย ทรงเป็นผู้นั้นที่เรียกให้เราจำเริญขึ้น พระองค์ทรงเป็นสิ่งนั้น สิ่งเดียวของเรา
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่